ไม่มีใครไม่ชอบคัพเค้กนะครับ วันนี้ผมจะทำคัพเค้กนะฮะให้เป็นเมนูอาหารอารมณ์ดีนะครับ แต่ผมเลือกที่จะทำเป็นคัพเค้กชิ้นเล็กๆนะครับ คุณผู้ชมสามารถทำเป็นชิ้นไซส์ปกติก็ได้ หรือจะชิ้นเล็กแบบผมก็ได้นะครับ และคัพเค้กที่เราจะทำในวันนี้ก็คือบลูเบอร์รี่ครีมชีสคัพเค้กครับเอาละครับ เดี๋ยวก่อนอื่นนะฮะเรามาทำตัวส่วนที่เป็นตัวเค้กก่อนละกัน ส่วนประกอบของแห้งของเราก็มีแป้งสาลี ผงฟู เบกกิ้งโซดา และเกลือ ร่อนให้เข้ากันแล้วพักไว้ก่อนครับ ผมใส่เนยนะครับลงไปในเครื่องผสมอาหาร ใช้หัวตีที่เป็นลักษณะใบพัดนะครับอย่างนี้นะฮะ แล้วก็ตีเนยให้นุ่มขึ้นนะครับ พอเนยนุ่มขึ้นแล้วนะฮะก็ใส่น้ำตาลลงไปครับ ตีให้เข้ากันครับ ไข่ไก่1ฟองนะครับพอส่วนประกอบของเนยและน้ำตาลนะฮะพอเข้ากันแล้วนะครับ เราก็ใส่ไข่ลงไปเลยครับ พอเข้ากันดีนะฮะ ผมจะใส่กลิ่นมะนาวเลมอนลงไปครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ไม่ต้องใช้เครื่องแล้วครับ เดี๋ยวเราจะใช้ไม้พายยางนะฮะ ในการผสมครับ ใส่ส่วนผสมของแป้งนะครับ ลงไปครึ่งหนึ่งครับ พอเข้ากันดีแล้วนะฮะ ใส่ครีมเปรี้ยวครับผม แล้วก็ค่อยใส่ส่วนผสมของแห้งที่เหลือครับ ส่วนประกอบนะฮะนี่ฮะจะออกมาในลักษณะนี้นะครับ จะค่อนข้างแน่นนิดหนึ่งครับเอาละละตอนนี้นะฮะเราก็พร้อมที่จะเอา ลงไปในพิมพ์คัพเค้กของเราแล้วครับ เตาอบนะฮะใช้ความร้อนที่ 180 องศาครับ ในระหว่างนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำตัวหน้าคัพเค้กของเรากันครับสำหรับตัว frosting หรือแต่งหน้าด้านบนนะครับครีมชีสครับผมแล้วก็เนยครับ แล้วก็มีบลูเบอร์รี่พายนะครับ มีเนื้อบลูเบอร์รี่อยู่ด้วย พอเข้ากันดีแล้วนะฮะ ก็ค่อยใส่ไอซิ่งลงไปครับ เราใช้ไอซิ่งเยอะนิดหนึ่งนะครับ 220 กรัม ก่อนที่พลจะตีให้เข้ากันนะฮะ เนื่องจากว่าไอซิ่งเขาชอบฟุ้งครับคุณผู้ชม เราคนก่อนก็ได้นะครับ พอเริ่มเข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราให้เครื่องตีต่อเลยครับ ตัว frosting ของเราเรียบร้อยแล้วครับ ระหว่างที่เราคอยเค้กนะฮะ เราเอาไปแช่เย็นไว้ก่อนได้ครับ เรียบร้อยแล้วครับแต่ก่อนที่เราจะแต่งหน้าเนี่ยนะครับเราจะต้องคอยให้ตัวเค้กของเราเนี่ยครับเย็นลงที่อุณหภูมิห้องซะก่อนครับ ระหว่างที่เรารอให้ตัวคัพเค้กของเราเย็นลงเราจะทำ ช็อกโกแลตเล็กน้อยนะครับที่เอาไว้ decorate ด้านบน ซึ่งวันนี้ช็อกโกแลต compound ตัวที่เราใช้เนี่ยนะฮะก็จะเป็น white chocolate compound ครับอันนี้ผมมีแกะไว้แล้วนะครับเวลาที่เราใช้ไม่หมดเราก็เอาพลาสติกปิดไว้ได้นะฮะแล้วเราก็สับออกมานะครับเท่าที่เราต้องการจะใช้ครับก่อนที่จะเอาไปละลายนะครับจะช่วยได้มากเลยถ้าคุณผู้ชมสับเป็นชิ้นเล็กๆ ใส่ในถ้วยที่สามารถทนความร้อนได้นะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไมโครเวฟครับ ใช้ความร้อนปานกลางนะครับเป็นเวลาประมาณสัก1 นาทีครึ่งก็ได้แล้วครับ อันนี้พลเอาพลาสติกถนอมอาหารนะครับขึงไว้นะฮะแต่งเป็นรูปร่างอะไรก็ได้นะครับแล้วแต่ที่คุณผู้ชมชอบเลยครับ เค้กของเราเย็นแล้วนะครับพลจะเจาะรูตรงกลางเล็กน้อยครับ ไส้บลูเบอร์รี่ครับ หยอดลงไปตรงกลางครับ หน้าครีมชีสที่เราพักไว้นะครับ ช็อกโกแลตที่พลทำไว้นะฮะก็แต่งแล้วแต่ตามใจเราเลยนะครับพลเสียบไปด้านนี้อันหนึ่ง ด้านนี้อันหนึ่ง ต้องบอกว่าแล้วแต่นะครับอยากจะวาดช็อกโกแลตเป็นรูปอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมใส่ความอารมณ์ดีลงไปในคัพเค้กของเราได้เลยครับและนี่ก็คือคัพเค้กบลูเบอรี่ครีมชีสครับ